มาอัพให้ทุกท่านได้ดูหลังจาก นางได้ผ่านเวทีการประกวดนางงามไปแล้วนะครับ
นี่ครับขออธิบายนิดเดี๋ยวจะเตรียมไปอีกรอบครับ
อาจจะไปอีกรอบคุณมด
เพิ่งเพิ่งเอาใบออกไปแล้วตอนนี้แตกมาใหม่แต่ครั้งเนี้ยจะใบจะเล็กกว่าเดิมเยอะมากเลยอาจารย์ลองสังเกตดิ
อ๋อใบมันจะเล็กลงเห็นไหม
ใบ เล็กยิบเลยอะครับ
ยิ่งซอฟลง จะไปนางงามอีกเวทีประกวดนางงามอีกรอบหนึ่งนะครับ นะต้นนี้หนามพรมนะก็สวยงามไม้ซากครับซากแล้วก็เป็นทรง ทรงเซตกิ่งแบบมาตรฐานเขานั่นแหละครับแต่มันเป็นทรงที่จะบอกว่า
ครับ
เออเป๊ะไม่ได้เป็นทรงลีลาธรรมชาติมาผสมผสานนะคุณมดนะ
อันนี้อยู่ในหมวดหมู่ของคำว่าไม้รูปทรงอิสระครับ
อ่ารูปทรงอิสระไหมครับ
ใช่ครับประเภทไม่ทรง
เพราะนั้นมันจึงดูแล้วไม่เบื่อ
ใช่ผมกะ
ถ้าไม้ทรงต้นอ่ะดูไปดูมามันก็ทื่อนะ
ใช่ครับผมกะพาเอาไปอีกครั้งเดียวก็คือจะหยุดแล้วครับต้น
แต่ อาจจะหยุดแล้วคือจะขายแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่
นะมาบอนไซบ้านมดสักทีก็จะอัพ ไม้โครงสร้างนะครับไม้อัปเดตให้ดู ตัวนี้ปรับตรงไปเมื่อ ไม่นานมานี้ครับ นะครับเป็นมะขามนะครับหนึ่งเมตรทรง ต้นเอี้ยวโบราณสวยมากเลยไม้ต้นนี้มีดีกรี นะแตกออกมาสวยครับ เข้าหน้าหนาวมะขามก็แตกยอดออกมากระชับพอดี นะไม่ธรรมดานะพาดูรอบเลยสวยสวยกว่าตอนทำนะฮะมันสวยคนละอย่างนะครับไม้เนี่ย มันมีลักษณะอย่างนี้ครับไม้เวลาเราสร้างไม้กันเนี่ย ตอนที่เราแกะลวดแล้วก็เข้าลวดเนี่ยมันก็สวยครับสวยแบบโครงสร้าง ทีนี้พอเราเลี้ยงไปแล้วนะฮะในลักษณะเนี้ยพอฟอร์มมันออกมาอย่างเงี้ยผมก็เลยพาดูรอบ มัน นะมันเป็นทรงมันซอฟมัน น่าดูน่าชมไปหมดเลยนะครับ นอกจากที่จะมีเสน่ห์ที่โครงสร้างแล้วมันก็จะมีเสน่ห์ที่ทรงพุ่มยอดมะขามอ่อนออกมาเงี้ย นะบางท่านน้ำลายไหลเลยนะฮะต้มไก่นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับพาดูละเอียดเลย เดี๋ยวโครงสร้างด้านในนะครับเนี่ยไม้ต้นนี้ก็สวยอยู่ นะการันตีด้วยความการันตีความสวยได้เลย นะความเก่าเก่าแก่นะครับโครงสร้างเป๊ะเลย เป็นไม้สไตล์โบราณนะฮะกิ่งอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ความเก่าเก่าแก่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ นะต้นนี้ให้ดูให้ชมนะครับเดี๋ยวไปดู ต้นต่อไปครับ เอาละครับมาดูต้นนี้เป็น เป็นเพมหน้า โคนคู่ เก่า แก่ อืมนะไม้นี่ชอบทั้งเก่าทั้งแก่แต่คนนี่ไม่ชอบนะแก่นี่หมดราคาเลยครับ นะ เอามาดูครับเพมหน้าไต้หวันนะครับ ความเก่าเก่าแก่นะฮะต้นนี้เป็นลักษณะไม้โคนคู่ ถ้าเป็นคนก็ยังมีราคาอยู่นะครับความแก่ก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ นะครับมีความรู้ประสบการณ์นะครับไม่เหมือน เอ่อ ไม้ผุนะครับไม้ผุนั้นไม่ได้นะครับแต่โครงสร้างของงานบอนไซเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลเลยทีเดียวไม้บางต้นบางชนิดเนี่ย มีอายุเป็นพันๆปีทีเดียวนะครับ โอเคนะครับผมพาให้ดูเฉพาะด้านหน้ากันและกันนะครับมองไม่เห็นนะข้างในเข้าไปกลัวไม้หล่นนะครับ มาดูต้นนี้ครับเป็นไม้ในลักษณะที่ เออเขาเรียกว่าเป็นกิ่งหักกับผมชอบฮะทรงกิ่งหักที่ผมเรียกเสมอว่า ไม้กิ่งหักจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าลักษณะของโครงสร้างบอนไซคือ ดูครับกิ่งหักปุ๊บมันกลายเป็นเสน่ห์ของเขาเลยหักเราไม่ตายนะครับ นะเป็นไม้คุณมดสร้างเองนะครับ เป็นเฟื่องฟ้าครับสีม่วงออกดอกสีม่วงสวยงามมากเลยกิ่งก็โปร่ง นะไทยที่ชอบ ไม้ดอก บอนไซไม้ดอกนะครับ โครงสร้างของกิ่งก็วางไว้ดีครับทิศทางของกิ่งตำแหน่งของกิ่ง ต้นนี้เป๊ะเลยครับ นะฮะตามโครงสร้างบอนไซ นะไม่มีที่ตินะครับ เนี่ยฮะท่านใดที่ชอบไม้ดอกนะฮะกำลังสะพรั่งเลยครับหน้านี้นะครับ เอาละครับมาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เป็นเฟื่องฟ้าธรรมดาธรรมดานะครับที่เก่าเก่าแก่ก็อัพให้ทุกท่านได้ชม นะครับว่าผ่าน การสร้างการ บิดดัดโค้งงอการปรับแต่งไปแล้วมันจะสวยอย่างไร นะต้นนี้ยังไม่เน้นที่จะให้ออกดอกนะครับยังไม่เร่งการให้ดอกปล่อยเป็นธรรมชาติก่อนนะครับ นะเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวหมดฝนเนี่ยดอกสะพรั่งแน่นอนนะครับ นะให้ท่านดูก่อนว่าสวยงามนะครับไม้ธรรมดาแต่สวยงามราคาไม่แพงครับต้นนี้ราคาไม่แพง นะครับมาดูต้นนี้ครับเป็นตะโก ตะโกต้นนี้ก็เป็น โอ้โหความเก่าเก่าแก่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นะดูสิครับโอ้โห เปลือกยังกับงูเหลือมอนาคอนด้างูเหลือมเล็กไปครับอนาคอนด้าเลยครับ ดูครับโอ้โห ดูผิวเปลือกครับ นะเรียกเก๋าเก่าแก่จริงๆนะครับ บอกเลยไม่ธรรมดาครับตะโกต้นนี้หนึ่งเมตรเศษๆนะครับ กำลังสร้างกิ่ง นะยังไม่จบนะครับ นะอัพให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นหนามพรม อัพไม้จบให้ชมนะครับโครงสร้างปรับเข้าสู่หน้าหนาวเขาก็เตรียมพร้อมเพราะนั้นไม้หน้านี้จะซอฟครับ คำว่าซอฟก็คือเจริญเติบโตน้อยลง แต่ว่ามันจะสวยครับ นะสวยหน้าหนาว ไม้ส่วนใหญ่จะสวยหน้าหนาวนะครับ พอหน้า ฝนนั้นก็จะเจริญเติบโต นะครับเร่งการเจริญเติบโตพอถึงหน้าหนาวไม้ก็จะมีการพักตัว พอพักตัวนะฮะไม้ก็จะออกสีนวลถ้าไม้ดอกก็จะออกดอกสะพรั่ง ไม้ใบก็จะผลิพอที่จะดำรงชีวิต นะให้รอดช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นออกมาในลักษณะนี้ครับสวยงามโทษที ก็จะออกมาในลักษณะสวยงามครับ เดี๋ยวไปดูฮะอีกต้นจบกันแล้วกันนะครับต้น ไม้โครงสร้างค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่ง นะครับต้นนี้ก็เป็น เอ่อเป็นไทร ไทรจีนนะคุณมดนะ
ไทจีนใบกลมครับ
ไทรจีนใบกลมนะครับต้นนี้ก็ในซอฟแล้วครับเห็นไหม พอหน้าฝนกับหน้านี้ต่างกันครับผมมาดูบ่อยๆดูประจำนะก็เรียนรู้ลักษณะการเจริญเติบโตการเดินกิ่งการ ออกใบของไม้นี่ต่างกันนะฮะเนี่ย หน้าฝนเนี่ยใบจะใหญ่อันนี้ใบหน้าหนาวใบจะซอฟลงใบจะเล็กลงนะครับ นะเขาพักตัวแล้วก็ก็มีการฟอร์มตัวที่อยู่ในหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ มาดูอีกต้นนะต้น ตะลุมพัวเนี่ยนะฮะเป็นไม้เก่าเก่าแก่ ต้องเป็นลักษณะของถ้าเป็นเป็นอัตลักษณ์ของคนก็คงจะเป็นในลักษณะเพื่อชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ นะ ถ้าท่านใดนะฮะต้องการ ไม้ในลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าท่านเป็นคนที่ อ่าสาย hard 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 rock ประมาณนี้ครับ นะแปลว่าสายเก่าสายแก่สายชอบของเก่าชอบสะสม นะครับ หาของที่มันหายากอย่างเงี้ยนะใครใครสะสมไม้ในลักษณะนี้จะเป็นคนลักษณะประมาณนี้นะครับ ของหายากนะ มีต้นเดียวเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าทรงนี้ต้นนี้ มีต้นเดียวแน่นอน นะในทรงนี้นะครับหายากด้วยนะครับไม่ค่อยมี เลี้ยงง่ายไหมครับคุณมด
ง่ายนะครับไม่ค่อยมีโรคภัยนะครับที่ลองเลี้ยงมา
นะไม่ค่อยมีโรคมีภัย กิ่งเขาเนี่ยส่วนเป็นออกลักษณะของธรรมชาติเลย แล้วมีซากด้วยนะครับสวยงาม นะถ้าราคาไม่แพงจะซื้ออยู่ครับถ้าถูกๆเงี้ยสวยๆถูกๆอ่ะ กำลังถามคุณมดอยู่นะ สวยๆถูกๆมีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นนี้ครับ เป็นไทรจีน ไทรจีนการันตีด้วยตัวของเขาเอง ไทรจีนนะครับใครที่ยังไม่มีต้องมีนะครับที่ต้องการสร้างงานบอนไซ นะครับพอเขา เขาได้ที่เขาเนี่ยครับก็เรียกว่าได้ที่สันรากขึ้นแล้ว นะสร้างได้จังหวะหนึ่งแล้วสันรากขึ้นแล้ว นะการเซตตัวของรากนะระบบรากมันสวยงามผิวเป็นเกล็ด นะละเอียดนวล ขาวเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขาเลย นะต้นนี้สร้างกิ่งหนึ่งสองหลังสามสี่ห้าเป๊ะแล้วครับ เดี๋ยวผม ถูกสักสิบสองล้านสามสิบล้านผมจะมาซื้อนะครับต้นนี้ อย่าเพิ่งมาเอานะครับรอให้ผมถูกลอตเตอรี่ก่อน เนี่ยต้นนี้ นะครับเอาไปตั้งนะครับบริเวณบ้านที่สวย นะครับตอนนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่ยังซื้อไม่ได้ครับ ซื้อได้แต่ไม้เล็กๆครับพอไปสร้างนะครับเอามาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นไม้ อ่ามาอัพให้ทุกท่านได้ดูหลังจาก นางได้ผ่านเวทีการประกวดนางงามไปแล้วนะครับ หนามพรม
นี่ครับขออธิบายนิดเดี๋ยวจะเตรียมไปอีกรอบครับ
อาจจะไปอีกรอบคุณมด
เพิ่งเพิ่งเอาใบออกไปแล้วตอนนี้แตกมาใหม่แต่ครั้งเนี้ยจะใบจะเล็กกว่าเดิมเยอะมากเลยอาจารย์ลองสังเกตดิ
อ๋อใบมันจะเล็กลงเห็นไหม
ใบ เล็กยิบเลยอะครับ
ยิ่งซอฟลง จะไปนางงามอีกเวทีประกวดนางงามอีกรอบหนึ่งนะครับ นะต้นนี้หนามพรมนะก็สวยงามไม้ซากครับซากแล้วก็เป็นทรง ทรงเซตกิ่งแบบมาตรฐานเขานั่นแหละครับแต่มันเป็นทรงที่จะบอกว่า
ครับ
เออเป๊ะไม่ได้เป็นทรงลีลาธรรมชาติมาผสมผสานนะคุณมดนะ
อันนี้อยู่ในหมวดหมู่ของคำว่าไม้รูปทรงอิสระครับ
อ่ารูปทรงอิสระไหมครับ
ใช่ครับประเภทไม่ลงตัว
เพราะนั้นมันจึงดูแล้วไม่เบื่อ
ใช่ผมกะ
ถ้าไม้ทรงต้นอ่ะดูไปดูมามันก็ทื่อนะ
ใช่ครับผมกะพาเอาไปอีกครั้งเดียวก็คือจะหยุดแล้วครับต้น
แต่ อาจจะหยุดแล้วคือจะขายแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่
นะตอนนี้ขอประกวดก่อนนะ
ตอนนี้ยังฟูเละอยู่ครับยังยังดูไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเพิ่งเอาใบออกไปอะไรใหม่ไปครับ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้ารอบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยนะ
ครับ
เออปล่อยนะใครจะมาเอาไปนางงามไปประกวดต่อก็บอกนะครับ มาเอาได้เลยตอนนี้มาคุยกับคุณมดแล้วกัน นะครับอย่าปล่อยไว้นานราคามันขึ้นครับผ่านเวทียิ่งขลังนะครับ นะเอาละครับสิบนาที จะพาชมไม้ในลักษณะของไม้ที่อัพ ดูแล เป็นระยะระยะนะฮะให้ดูเลยตั้งแต่รอบแรกผมรีวิวไปนะฮะโครงสร้าง ก็เลยให้ทุกท่านได้ชมก็แล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ